แม่ครับ วันนี้ผมต้องไปรบแล้วนะครับ ผมขอเครื่องรางจากแม่ได้ไหมครับ
ของอะไรเหรอลูก
ผมขอใช้ผ้าถุงแม่ เผื่อผมพกติดตัวไป ผมจะได้รู้ ว่ามีแม่คอยปกป้องผมอยู่
ผ้าผืนนี้ แม่ใส่มาตั้งแต่ลูกยังเล็ก มันคงปกป้องลูกได้ จริงนะลูก ไปเถอะลูก แต่แม่มีคำสั่งเดียว ต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะลูก
ผมสัญญาครับ
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูก
ผมไปก่อนนะครับ
แน็ก นายต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะ นี่เป็นคำสั่งของประชาชนอย่างฉัน
ได้ ฉันสัญญา ฉันฝากดูแลแม่ด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงนะ
ผมไปแล้วนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
นี่ป้า ปล่อยให้ลูกไปเสี่ยงอันตรายแบบนั้นได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิป้า ป้าดาวนี่ป้าดาวมีลูกชายคนเดียวไม่ใช่หรอ ทำไมถึงปล่อยให้ไปเป็นแนวหน้าอย่างนั้นน่ะ ป้าดาวไม่เป็นห่วงลูกชายบ้างเลยหรอ
นี่จิตใจป้าทำด้วยอะไรฮะ มีลูกชายคนเดียวยังกล้าส่งไปรบอีก
ลูกชายฉัน ไปเพื่อปกป้องประเทศชาติ ถ้าฉันเก็บเขาไว้เพราะความกลัว แล้วใครจะปกป้องประเทศชาติล่ะ
แล้วถ้าเขาไม่กลับมาล่ะป้า
ฉันมั่นใจว่าลูกชายฉันต้องกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน
ก็แล้วแต่ป้าละกัน ระวังจะมาเสียใจวันที่เขาไม่กลับมานะป้า เออ
อืม
ปล่อยให้ลูกชายตัวเองเป็นทหารได้ไง
ไม่ต้องคิดมากนะคะป้าแน่เขาเป็นคนดีพระคุ้มครองอยู่แล้วเขาต้องกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ
นั่นสิ
เข้าบ้านกันเถอะ
แม่ครับ ผมจะต้องกลับไปหาแม่ให้ได้
ไทยประกาศชัยชนะเข้ายึดปราสาทตาควาย ครับสถานการณ์ชายแดนของเราตอนนี้
แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว
ถือว่ามันเดือดระอุ
แน็ก แน็กกลับมาแล้ว
แม่ครับผมกลับมาแล้ว
แน็กลูก แน็ก แน็กแล้วลูก
คือ ผมกับไอ้แน็กอยู่คนละทีมกันนะครับป้า คือทีมแนวหน้าที่ส่งไปเห็นว่า โดนระเบิดกันยับเลยครับ ส่วนผมอยู่แนวหลังได้รับบาดเจ็บเขาก็เลยส่งผมกลับมาก่อน ผมเลยไม่ได้ข่าวไอ้แน็กเลยครับ ขอโทษด้วยนะครับ
แน็ก แน็กลูก แน็กลูก ไหนสัญญากับแม่ มันจะกลับมาหาแม่ ตอนนี้ลูกจะเป็นไงมั่ง แน็ก ทำไมลูกไม่มาสักที ลูกไปอยู่ที่ไหน แม่คิดถึงลูกใจจะขาดแล้ว
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ
เน็ก เน็ก ลูกจริงๆด้วย
แม่ครับ ถึงขาผมจะไม่ครบ แต่หัวใจของผมอยู่ที่แม่เสมอนะครับ ขอบคุณชายผ้าถุงของแม่นะครับ ที่คอยปกป้องผม ทำให้ผมกลับมาหาแม่ได้แบบนี้
ขอบคุณฟ้า ที่พาลูกของแม่กลับมา ถึงขาลูกจะขาด แม่ก็รับได้ ขอแค่ลูกมีชีวิตกลับมา อยู่ในอ้อมอกของแม่ ก็พอนะลูก ชายผ้าถุงนี้ ไม่ใช่แค่เศษผ้า แต่มันคือหัวใจของแม่ ที่คอยคุ้มครองลูก ให้ลูกกลับถึงบ้าน